สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมนาวาเอกธนพลกุหลาบซ้อนครับนะฮะวันนี้เรามาที่วัดสามพันนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลไทรขึงนะครับ วัดสามพันแห่งนี้นะครับเป็นวัดเก่าแก่นะครับ วันนี้เราได้มานะแล้วก็มาเจอท่านนายกนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ นายกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับนะฮะ ท่านนายกครับ วันนี้ผมมาที่วัดสามพันแห่งนี้นะครับ รู้สึกว่า ครื้นเครงมากไม่ทราบว่าจะมีอะไรครับ แล้วก็วัดสามพันแห่งนี้ ประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างครับท่าน
ครับสวัสดีครับกับผมนายกันพลเบญจพันธ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไทรขึงนะครับ ประวัติวัดสามพันโดยคร่าวๆนะครับ เริ่มมามีประวัติตั้งแต่พ.ศ. 2300 นะครับ วันนี้ก็ 266 ปี เป็นวัดเก่าแก่ ซึ่งเป็นวัดที่ ในหลวงนะครับรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านได้เสด็จ เมื่อวันที่ 30 เมษายน 2516 เป็นความภูมิใจ ของชาวตำบลไทรขึงนะครับวันนี้ก็ได้จัดงานไทรขึงรำลึกขึ้นมา เพื่อ เผยแพร่พระราชกรณียกิจ ของพระองค์ท่านนะครับที่ได้เสด็จวัดสามพันเป็นความภาคภูมิใจวัดสามพันเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนตำบลไทรขึงนะครับวันนี้ก็ได้จัดงานขึ้นมาเป็นวันแรกนะครับวันที่ 29 เมษายนก็จะมีงานเดินวิ่งเทิดพระเกียรติตามรอยพ่อนะครับ แล้วก็ภายในงาน เริ่มตั้งแต่ 29 30 1 2 3 นะครับ ปีนี้ก็ เป็นการจัดงาน งานวัดแบบย้อนยุคนะครับมีรำวงเพชรบุรี มี นักดนตรีอานัท นะครับและก็มีน้องฝ้าย มีก๊อปปี้โชว์นะครับมาร่วม สร้างความบันเทิงให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ทั้งตำบลไทรขึงและก็พื้นที่ใกล้เคียง และก็คืนวันที่ 3 ก็จะมีหนังตะลุงน้องเดียวนะครับซึ่งเป็นขวัญใจหนังตะลุงของคนภาคใต้นะครับก็อยากจะเผย แพร่ ความภาคภูมิใจนี้ไปให้ ทุกพื้นที่ในประเทศไทยได้รับทราบนะครับและได้ร่วมกัน สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ผมคิดว่าคนไทยเรานะครับจะต้องรู้ รากเหง้านะครับของตัวเองจะได้ร่วมกัน อนุรักษ์สิ่งดีงามเหล่านี้ไว้ให้คงอยู่นะครับและก็เป็นการ แนะนำนะครับตำบลไทรขึงให้กับ คนทั้งประเทศได้รับทราบนะครับถึงความภาคภูมิใจนี้ครับ
ครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับก็อย่าลืมนะครับ วันที่ 29 นี้นะครับคือวันนี้วันที่ 30 พรุ่งนี้นะครับแล้วก็วันที่ 1 2 3 ถ้าท่านอยู่แถวนี้หรือนะฮะท่านสนใจมาเที่ยวงานมาชมฟาร์มเก่าแก่ของวัดสามพันมาเดินตามรอยพ่อนะครับในครบรอบ 50 ปีที่พระองค์ท่านได้เสด็จมาที่นี่ก็ขอเชิญที่วัดสามพันแห่งนี้นะครับนะวัดสามพันแห่งนี้อยู่อำเภอพระแสงทุกๆคนนะครับ ครับขอบคุณครับ